สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ แกงส้มผักรวมจ้า ผัดกระเพราหมูอันนี้แกงส้มเพื่อนบ้านให้มาใส่ผักเหมือนกันเลย <laughs> แต่คนละรสเนาะ น้ำพริกปลาทู ปลาทูตัวเล็กหน่อยแต่เป็นปลาแม่กลองนะคะมันๆอร่อยดี น้ำพริกปลาทูสะเดาย่างไฟผักสดจ้า นี่ผักต้มผักต้มผักต้ม แล้วก็ นี่ เพื่อนสาวเขาอยากกิน เนาะ นี่อีกหนึ่งอย่าง กับข้าวของเราวันนี้ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ มาค่ะ อยู่ใกล้ๆมาทันค่ะรีบมาเลยนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้า